คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลทาทุ่งหลวง มีคณะทำงานด้วยกันเก้าคน โดยมีนางสมพรอินตากาศ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลทาทุ่งหลวง มีผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการกองทุน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาท สตรีตำบลทาทุ่งหลวง มีที่ตั้งอยู่ณห้องประชุมเทศบาลทาทุ่งหลวง หมู่ที่สี่ตำบลทาทุ่งหลวง เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการจัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนเป็นประจำทุกไตรมาส มีการจัดทำฐานข้อมูล เพื่อในการดำเนินงานให้เป็นปัจจุบัน โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน อำเภอได้อัปเดตข้อมูลอย่างสม่ำเสมอให้เป็นปัจจุบันเช่น ข้อมูลลูกหนี้ครบกำหนดข้อมูลลูกหนี้ผิดนัดชำระ และแจ้งข้อมูลข่าวสารของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ที่เป็นประโยชน์แก่กลุ่มสตรีที่อยู่ในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ มีการจัดทำแผนดำเนินการเป็นประจำทุกปี โดยวางเป้าหมายการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตามที่สำนักงาน พัฒนาชุมชนอำเภอ ได้รับมอบหมายตัวชี้วัดจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน สอง ด้านการบริหารจัดการหนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาท สตรีตำบลทาทุ่งหลวง ได้มีการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระ โดยใช้แนวทางที่คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอแม่ทากำหนด คือโมเดลกล่องสีจัดการหนี้กองทุน แยกประเภทลูกหนี้ตามสี และบริหารจัดการลูกหนี้แต่ละกลุ่มมีผลการดำเนินงานดังนี้ ลูกหนี้ทั้งหมดจำนวน สิบ โครงการ เป็นลูกหนี้ กลุ่มสีเขียวจำนวน ห้า โครงการ กลุ่มสีเหลืองจำนวน หนึ่ง โครงการ กลุ่มสีส้มจำนวน หนึ่ง โครงการ กลุ่มสีแดงจำนวน สาม โครงการ โดยในเขตตำบลทาทุ่งหลวงมีหนี้เกินกำหนดชำระร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน มีการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อำเภอแม่ทา มีสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คน มีผลการรับสมัครสมาชิกประเภทองค์กรจำนวน เจ็ด องค์กรคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยประกอบด้วยกพสมจำนวน หก หมู่บ้าน และกพสตจำนวน หนึ่ง คณะ มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน เพื่อประกอบอาชีพ มีการสนับสนุนกลุ่มอาชีพในตำบลเทศบาลขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป ส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มีการส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกกองทุน เข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพ เช่น การทำผ้าปักลายอัตลักษณ์อำเภอแม่ทา คณะทำงานขับเคลื่อนตำบลทาทุ่งหลวง จะมีการประชุมในทุกๆเดือนเพื่อติดตามการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อน และมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้แก่สมาชิกรับทราบทุกครั้ง เทคนิควิธีการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเขตพื้นที่ตำบลเทศบาลให้มีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุน สตรีทาทุ่งหลวงติดตามหนี้ดีส่งเสริมอาชีพเด่นเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยใช้เทคนิคโมเดลกล่องสีจัดการหนี้กองทุน ซึ่งเป็นวิธีการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วยระบบสี โดยผ่านการเห็นชอบของคณะอนุกรรมการ กลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอแม่ทา และได้มีการประชาสัมพันธ์การบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วยระบบสีผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ โดยมีเป้าหมายการติดตามหนี้ค้างชำระไม่เกินร้อยละสิบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลทา ทุ่งหลวง สามารถบริหารจัดการหนี้ภายในตำบลได้ตามเป้าหมาย และเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่กลุ่มสตรีในตำบลทาทุ่งหลวงให้สามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้อย่างเป็นรูปธรรมสร้างโอกาสในการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และประสบการณ์ด้านอาชีพในกลุ่มสตรี ผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการหนี้ตำบลทาทุ่งหลวงมีกลุ่มที่ได้รับการอนุมัติ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้าสิบเจ็ด กลุ่ม เป็นจำนวนเงิน เจ็ดล้านเก้าหมื่น บาท มีหนี้ค้างชำระณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน แปด กลุ่ม เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยหกสิบสองจุดแปดเจ็ด บาท คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดห้าสี่ ซึ่งคณะทำงานขับเคลื่อนได้ใช้วิธี และกระบวนการในการติดตามหนี้คือ สี่ ต่อตรวจสอบติดตามตักเตือนต่อเนื่อง ทำให้มีหนี้ค้างชำระลดลงคงเหลือณวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบ กลุ่มหนี้ค้างชำระคงเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันสามสิบจุดสี่ศูนย์ บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผลการดำเนินงานด้านการส่งเสริมอาชีพ ได้มีการจัดตั้งกลุ่ม แม่ทาผ้าปักขึ้น เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการนำไปต่อยอดอาชีพให้แก่สตรีในตำบลทาทุ่งหลวงทำให้สตรีตำบลทาทุ่งหลวงมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากงานประจำ และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และมีการต่อยอดอาชีพผ้าปักไปสู่ภายในตำบล โดยการเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจอีกด้วย